ที่เอาอย่าง
เอาทุกอย่างให้อะไรก็เอา
ให้ใจเอาเปล่า
โอ้ยไปไปไปตอนนี้แหละ
เอาเดี๋ยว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 
คือเสียงพี่แป้งดิเสียงพี่แป้งโคตรน่ารักเลยอ่ะ พี่แป้งเวลาโดนมีดบาดร้องยังไง
โอ้ย
กูถามพี่แป้งพี่ต้ามึงเงียบก่อนเอาใหม่ พี่แป้งคะพี่แป้งเวลาโดนมีดบาดพี่แป้งร้องยังไงหรอ
ค่ะ ลองโอ๊ย
มาเที่ยวบ้านเบิ้มไหมบ้านเบิ้มมีไอติมให้กินด้วย พี่แป้งได้ยินเบิ้มไหม ฮัลโหลพี่แป้ง พี่แป้งครับ เอาลืมเปิดไมค์สภาพ พี่แป้งได้ยินเบิ้มไหมฮัลโหล
เสียง stream ดีเลยครับ
อุ้ยพี่แป้งจริงน่ารักจังเลยพี่แป้งก็อย่าฟัง stream สิฟังเบิ้มเนี่ย
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นไง
เอาเหรอจะไม่เสียงน่ารักเว้ยขอโทษค่ะพี่แป้งอ่ะได้ไหมอ่ะ พี่แป้งน่ารักจังเลยอ่ะพี่แป้งที่รักไปแต่งตัวสีสีมา
ชุดสีสีเหรอ
ใช่เอาสีเยอะๆอ่ะพี่ต้า
อุ้ย
ต้า
น้องเบิ้ม
เดือนนี้เป็นเดือน
ว่าไง
เดือนพายมันพี่ต้าพี่เขารณรงค์กันอยู่พี่ต้าไปใส่สีเยอะๆมาเหมือนเบิ้มนี่ไปเร็ว
นี่บอก
เอ
นี่บอก
ออย่างนั้นแหละมามามา
อุ้ยมันอุยุอายะโพด
มันบ่เป็นอย่างดอกแล้วแล้วพี่บ้าพี่ต้าเร็ว แล้วใส่สีแล้วเหรอโอเคคนดูจะขอคัดคนที่พูดใหม่แล้วก็ใส่ชุดหลากสีนะคะเบิ้มจะเรียกกับคนดูที่ใส่ธงหลากสีนะนี่แหละเอาผู้ใดดีสูซื้ออะไรซื้ออะไรเปิดไมค์ด้วยไม่เปิดไมค์ไม่ให้เล่นด้วยยืนทำแม่บักข้านี่มันสู้ดอกไม้ยังโดนนะคะ
ผมผมชื่อโก้ครับ
เออแล้วก็เออชุดหลากสีมากเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะเบิ้มจะพูดถึงเรื่องหลากสีอีกรอบนึงนะคะสำหรับธงสีนะคะนั่นก็คือเดือนนี้เป็นเดือนพรายมันเองนะคะรณรงค์ให้ทุกคนนะคะเปิดอกเปิดใจนะคะคำว่าสีรุ้งคืออะไรหมายถึงเพศที่สองที่สามที่สี่ไปถึงเพศที่ร้อยนะทุกคนเขามีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับเราเขาก็เป็นคนเหมือนกันกับเราเพราะฉะนั้นเพศทางเลือกไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะทุกคนทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันนะคะไม่ว่าจะสีม่วงสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเจ็ดสิบสองสีเกาะเพชรเจ็ดสี พี่แป้งมีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีครับ
ตาเสียงพี่แป้งน่ารักปะ
น่ารัก
พี่ตาสนใจมีแฟนเด็กหรือเปล่า
<laughs>
อ่ะพี่แป้ง
เด็กขนาดไหนปหกหรอ
เด็กแค่ไหนเด็กแค่ไหนเด็กแค่ไหนคะ
เด็กแต่ตัวนะแต่อย่างอื่นไม่เล็กนะ ทำไมหรอไม่สนใจหรอ
<coughs>
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
โจโจ let's go baby ไปเลยไปเลย go go baby อ้าวมีตัวเต็มเลย อ้าว อ้าวโอ้สัตว์เลี้ยงเพื่อนเราเหรอกูนึกว่า <laughs> เพนกวิน เพนกวินใครอ่ะเพนกวิน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
<laughs> เพนกวินพี่แป้งอ่ะเมื่อกี้โอ้
ไม่ใช่แพนกวินไม่ได้ใช้เพนกวินซะหน่อย
อ้าวแล้วเป็นกวินใครอ่ะใครอ่ะ
ไม่ไม่รู้ใช้เป็ดไม่รู้ใช้เป็ด
เออเป็ดเป็ดนั่นแหละกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีผู้สาวเล่นน้ำ
กาบกาบกาบ
พี่เบิ้มกบสี่ไหมครับ
ได้แล้วไม่เอาไม่อยากได้กับผู้ชายอยากได้กับผู้สาวอยากได้กับผู้สาว
ได้กับผู้สาว
ที่เอาอย่าง
เอาทุกอย่างให้อะไรก็เอา
ให้ใจเอาเปล่า
โอ๊ยไปไป ไปตอนนี้แหละ เฮ้ยเรามายืนตรงนี้ก่อนเร็วๆมายืนตรงนี้ก่อนเร็วๆมาพรายมันด้วยกันก่อนไวๆมาพี่ต้ามายืนฝั่งซ้ายเบิ้มมาเร็วๆเร็วๆเออเดี๋ยวเอาเร็วๆท่าอะไรก็ได้เร็วๆเร็วๆ
โอ๊ย
เต้นไปเต้นไปคนหนึ่งเต้นไป ตาเก๋อไปค่ะ
ค่อยบ่มีค่า ไปไปหายิงคนค่ะ
จ้าจ้าจ้า โอเคไปพอแล้วไปขอตึงๆนะรอบเนี้ยพี่แป้งตามเบิ้มมาดีกว่าพี่แป้ง
เอาเดี๋ยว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 
คือเสียงพี่แป้งดิเสียงพี่แป้งโคตรน่ารักเลยอ่ะ พี่แป้งเวลาโดนมีดบาดร้องยังไง
โอ้ย
กูถามพี่แป้งพี่ต้ามึงเงียบก่อนเอาใหม่ พี่แป้งคะพี่แป้งเวลาโดนมีดบาดพี่แป้งร้องยังไงหรอ
ค่ะ ลองโอ๊ย โอ๊ย
แล้วแล้วถ้าโดนมีดบาดสองทีร้องยังไงหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
อ้ายติดเลท
แล้วถ้าเคย
เดี๋ยวโอ๊ยมีตัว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 
แล้วถ้าเคย อ้าว โอเคโอ้โหกะว่าจะหลอกให้บาดสักสี่ห้าที
มันมีตัวมันมีตัวมันมีตัว
มันอยู่ไหนยังไม่ตุยเหรอ
อยู่ข้างเทิงบ่
แมนแมนแมน
มันอยู่ข้างเทิงมันโอ๊ย
อยู่ตรงไหนอะ
เหรียญมันไม่เหรียญ
บนหลังคาเลย
เพื่อนหนึ่งเพื่อน
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
มันไปไหนแล้วอะเอา
หรอ
มายิงไม่ออกว่ะ
มันเป็นอีหยัง มันมันเดาหรือยัง
ดาวแล้ว อย่าเพิ่งซ้ำมันอย่าเพิ่งซ้ำมันเดี๋ยวเต้นให้มันดูอย่าเพิ่งซ้ำมันเต้นท่านี้ก่อนตึงตึงตึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตึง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 ตะดึงตะดึงตะดึงตึงตึงไป
เดี๋ยว เป็นอย่างแบบนี้
เอาก็อุตส่าห์ได้ท่าใหม่มาถ้าใครดราม่าก็ไปด่า จี เอ็ม นะใครบอกให้เอาเข้ามา
แล้ว
พี่แป้งคร
ไปไหนัต่อ
บ
คร
ไปไหนต่อประเด็น
ับ
พี่แป้งมีดบาดสามทีให้ฟังหน่อยเร็วๆ
โอ๊ยโอ๊ย
เมื่อกี้ได้ยินแค่สองทีเองเอาเอายี่บาทห้าที
นี่แบบห้าทีเดี๋ยว
บาทห้าทีเร็วๆโอ๊ยบาทห้าทีเร็วๆ
โอ๊ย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 
โอ๊ย พี่ตา พี่ตา
ฮะ
คิดดีไม่ได้เลยมึง
อ๋อบันทึกเสียงไว้แล้ว
ทำไมเสียงน่ารักจังเลยมาถ้ามาห้องเบิ้มเนี่ยไม่เหลือแล้วนั่นน่ะ
<coughs>
มาเที่ยวบ้านเบิ้มไหม บ้านเบิ้มมีไอติมให้กินด้วย บ้านเบิ้มมีแมวนะมาเที่ยวบ้านเบิ้มไหม
ไปครับไป ไม่ปฏิเสธ
โอ้ยมีคนมีคน มันจะไปช่วยเพื่อน แตกแก้วจ้า มีคนมีคนมีคน
เอ้ย
น็อก
ไม่ขอซ้ำขอซ้ำ
แบ่ง เลย
ขอซ้ำ
พี่เบิ้มไม่แบ่งเลยย่าไม่แบ่งคิวให้ผมเลย
ฟังเลยอ่ะ
ก็วิ่งมาดิรีบยิงดิมันเยอะอยู่คนน่ะเหลือตั้งสามสิบสามตัวไปยิง
โอ้ ยเหลือตั้งยี่สิบกว่าคนโอ้ยิงเอาแต่ยี่สิบกว่าคน
ไปยิงให้หมด สามสิบกว่าคนบุตรค่ะมึงดับเลยพิษตามึงแตกสิค่ะยี่สิบจะตาย
โอ้ยมีคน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 ได้เล่นได้เล่นได้
เอา
โอ้ยมันเจ็บหลายมันเจ็บคักมาแน่มาแน่โอ้มันมาสอดว่ะโอ้ยไปดึงด้วยไปดึงเลยอยู่นี่อยู่ศพพี่เนี่ยลูกซองถ้าอยู่ลูกซองมันตุยแล้ว
ใส่ ใส่อะมันอยู่ใส่ เกิดไหมอยากเกิดไหมอยากเกิดไหมอยากเกิดไหม
ไปชูบไปชูบเร็ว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 ที่รักจะพูดแบบนี้นะเดี๋ยวไม่ให้เข้าบ้านนะ
เดี๋ยวต้าไปชูเดี๋ยวต้าไป
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ทำให้ร้องมีดบาดเลยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อย่าเก็บศพเบิ้มนะอย่าเก็บศพเบิ้มนะ
อู้น้องตาได้ของแรงน้องตาได้เอาหลังหลังนี้มีนะ
พบศัตรูแล้ว
น้องจ๋า
งับ
หลังนี้มีนะ
พบศัตรูแล้ว
ช่วยด้วยครับ
จะน็อกแล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะ เจาะไอ้บอลมัน
โอ้ยบ่มี
น็อกน็อกซ้ำให้ด้วยนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สวย
ดาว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 
ตรงนี้ตายใต้สะพานตาย
วิสองตัววิสองตัววิสองตัว
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง คุณตี้แล้วน่ะคุณตี้คุณตี้
ทาง
โอ้กระตุกอยู่ตอน ป้าเห็นไหมมันกระตุก
ตาเล่นกับมันเฉยๆเผื่อ
โอ้มันเบาๆไม่เลยเพราะว่ามันบอกเสียงดังมันปิดไมค์ไปเลย <laughs> หลบมันกลับมาปากหู สุดหลาย เย้ตีใส่ลุงชนะว่ะบึ้มเชอะเชอะ